เฮ้ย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 นี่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 นายทำอะไรกับรถพ่อฉันเนี่ย นี่ถอยไปนะ
เออฉันเหรอ
ใช่ นี่จะขโมยรถพ่อฉันใช่ไหมคะ
เออคือ
เออนี่สายไหมใช่ซะที่ไหนกันเล่า
เออพ่อ แล้วยังไงกันน่ะ
คือไอ้เจ้าแก่เนี่ยอยู่ดีๆมันก็เสียสตาร์ทไม่ติดก็ได้หนุ่มคนนี้แหละที่มาช่วยพ่อแถมยังขับรถไปที่ตะลงตลาดซื้ออารมณ์อะไรมาซ่อมรถให้อีกยังไงก็ขอบใจมากเลยนะไอ้หนุ่ม
เออไม่เป็นไรหรอกครับ
<laughs> ว่าแต่ไอ้หนุ่มเป็นช่างงั้นเหรอ
อ๋อใช่ครับที่บ้านผมเปิดอู่ซ่อมรถเล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีถ้าอย่างนั้นเมื่อไหร่ที่ลุงมีรถพังอีกเมื่อไหร่ลุงจะใช้บริการไอ้หนุ่มอีกนะ
เออได้ครับคุณลุง
อืมอืมว่าแต่ไอ้หนุ่มชื่ออะไรล่ะ
เออผมชื่อไม้ครับ
อ๋อ
ไม้เอกหรือไม้โทอ่ะ
เออเออ
หรือว่าอย่างนายอ่ะ ไม้ยมกละมั้ง
เออฉันไม้เฉยๆนี่แหละ
ไม้เฉยๆก็ไม้เฉยๆ ฉันสายไหมนะ
เออเออ
อืม ขอโทษด้วยละกัน ที่เมื่อกี้เข้าใจนายผิดอ่ะ
อ๋ออืมไม่เป็นไรหรอก
เอาล่ะถ้างั้นสายไหมลูกเรากลับบ้านกันแล้วไหม
อืม ได้ค่ะพ่อ
เออถ้าไงหนุ่มเดี๋ยวลุงกลับก่อนนะวันนี้ขอบใจมากเลยที่ช่วยซ่อมรถให้ลุงว่าแต่ค่าซ่อมเท่าไหร่อ่ะ
เอาแค่ค่าไหลมาก็ได้ครับห้าร้อย
ฮะ ห้าร้อยเลยเหรอ
อะไรลูกสายไหมห้าร้อยนี่ถูกแล้วนะไม่ได้หนุ่มเอาค่าซ่อมไปด้วยสิเดี๋ยวลุงให้แปดร้อยแล้วกัน
เออเออ
อาน่าอาน่าขอบใจมากนะเดี๋ยวครั้งหน้าลุงจะใช้บริการอีก
เออครับคุณลุงขอบใจมากนะครับ
อืมอืมอืมไปสายไหมลูกขึ้นรถกันลุงไปก่อนนะไอ้หนุ่ม
เออครับคุณลุง
ค่ะพ่อ เออนี่ นายไมยมก ขอบใจอีกรอบนะ
เออเออ
เออนี่
เออ
ทำไมเดินไม่มองทางเลยอ่ะ จะชนฉันอยู่แล้วเนี่ย
เออ นางฟ้า
นี่นาย เป็นอะไรของนายเนี่ย
เออเปล่าครับ
นี่ คนโรงเรียนนายอ่ะ เขาเดินไม่มองทางกันเหรอ
อันนี้ใจเย็นสิเธออยู่โรงเรียนตรงข้ามกันได้แท้ไม่เห็นต้องด่ากันขนาดนี้เลยนี่
ก็ถ้าฉันไม่หยุดอ่ะ นายก็เดินชนฉันใช่ไหมเล่า
ก็ฉันก็ยังไม่ได้เดินชนซะหน่อย
ฉันไม่อยากเถียงกับนายละ หลีกไปเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือฉันชื่อมาร์กนะเธอชื่ออะไรเหรอ
อืม ถามชื่อฉันอีก
เอ้าก็ไหนๆก็ได้เจอกันแล้วนี่ก็ให้ฉันรู้ชื่อหน่อยสิ
ฉันชื่อสายไหม มีอะไรอีกไหม
อืมสายไหมแค่ชื่อก็น่ารักแล้ว
อะไรของนายเนี่ย
เออเปล่าหรอกก็แค่สงสัยอะว่าทำไมเธอถึงเดินมาฝั่งเรียนฉันอะ
ทำไม รู้ว่าโรงเรียนของนายเนี่ย ฉันมาไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ฉันแค่สงสัยเฉยๆหรือว่าเธอมาหาแฟนที่โรงเรียนฉันหรือเปล่า
ฉันมาหาพ่อของฉัน พ่อของฉันเขาจอดรถไว้แถวโรงเรียนนี้
เดี๋ยวนะนี่ลานจอดรถโรงเรียนฉันเป็นที่จอดรถของพ่อเธอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พ่อของฉันน่ะเปิดร้านขายพวกอุปกรณ์การเรียน แถมพ่อของฉันน่ะก็ยังสนับสนุนเอาพวกอุปกรณ์การเรียนมาให้เด็กโรงเรียนของนาย แล้วพ่อของฉันก็เป็นเพื่อนผอของโรงเรียนนาย ทำไมพ่อของฉันจะจอดไม่ได้
หืมเด็กเส้นนี้นา
แต่ว่าฉันไม่ได้เรียนโรงเรียนนายซะหน่อย
อืมอืมอืมโอเคโอเคฉันเข้าใจก็ได้
นายนี่มันกวนประสาทชะมัดเลย
นี่ถ้างั้นฉันขอ
เออพ่อมาแล้ว ไปก่อนนะ
เอ้าเดี๋ยวดิเฮ้ยไม่ทันขอปืนเลยอ่ะอยากได้ปืนอยากได้ปืนเฮ้ยจะเย็นแล้วเนี่ยทำไมเย็นนี้ยายนั่นยังไม่มาอีกอ่ะเออเออ
เอออืมนาย นายมาบ้านฉันได้ไงอ่ะ นายมะยมก
เออฉันก็มาซ่อมรถให้พ่อเธอไง
หืม พังอีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้าแก่ ก็ว่าทำไมพ่อถึงให้ฉันนั่งแท็กซี่กลับบ้าน นี่ นายซ่อมรถฉันยังไง ทำไมรถฉันถึงพังบ่อยจัง
เออก็รถพ่อเธอมันแก่แล้วมันก็พังบ่อยเป็นธรรมดา
จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่านายอ่ะวางยารถพ่อฉันไว้นะ
เออจะบ้าเหรอฉันเป็นช่างนะฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ
ขอให้จริงเหอะ
จริงอยู่แล้ว
เออแล้วนี่จะไปแล้วเหรอ
อืมอืมเสร็จแล้วอ่ะกำลังจะกลับ
เออพ่อไม่ได้ชวนนายกินข้าวเหรอ
อืมฮึ
เออก็เห็นทุกทีเวลามีแขกมาบ้านพ่อชอบชวนเขากินข้าวนี่นา
อ๋ออืมพ่อเธอชวนฉันกินเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่ว่างอะฉันอยากกลับไปกินข้าวที่บ้าน
อืม จะกลับไปกินข้าวที่บ้าน หรือว่ามีนัดกับแฟนหรือเปล่า
ฮะ
เออฉันไม่ได้อยากรู้หรอกนะ ฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละ
แล้วเธออะไม่ไปกินข้าวกับใครหรอ
เออนี่แล้วมายุ่งเรื่องอะไรของฉันเล่า นายมะยมก
เอาที่เธอยังถามฉันได้เลย
ฉันถามนายได้ แต่นายอะถามเรื่องของฉันไม่ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ดิ
ถ้างั้นฉันไม่ถามเธอแล้วก็ได้ถ้างั้นน่ะฉันขอตัวกลับแล้วนะ
อืม ก็ก็กลับไปดิ
เธอก็หลีกทางให้หน่อยสิ
เอออืมบายบายบายแล้วกัน
เออ เออเฮ้ยสงสัยมาแล้วมั้งไอ้นี่หิวข้าวมาเลยอ่ะมีอะไรกินบ้างอ่ะ
ไอ้ยมาถึงก็บ่นอะไรของแกเนี่ยไอ้มาร์ค
ก็ฉันหิวข้าวนี่นาพี่ไม้มีอะไรให้ฉันกินบ้างหิวข้าวหิวข้าว
นี่แกโตขนาดนี้แล้วนะเว้ยยังมาร้องหิวข้าวเป็นเด็กอยู่ได้พ่อดูมันสินั่นสิเจ้ามาร์คหิวข้าวก็ไปหาอะไรกินเองสิ
โอ้ก็ผมทำอะไรก็ไม่อร่อยนี่นาพี่ไม้ไปทำให้ผมกินหน่อยสิ
นี่ แกก็ไปทอดคงทอดไข่กินดิ
ไม่เอาผมทอดไข่กินจนหน้าจะกลมเป็นไข่แล้วเนี่ยนะนะพี่ไม้ พี่ชายที่แสนดีของผมทำกับข้าวอะไรสักอย่างให้น้องชายคนนี้กินหน่อยนะนะ
อืมแกไม่ต้องมาอ้อนฉันเลยแกมันหลอกใช้ฉันตลอดพอจะมาหลอกใช้อะไรหน่อยก็ทำเป็นพูดดีนะแกเนี่ย
นี่พี่ไม้ อย่าพูดแบบนั้นดิพี่ก็มีผมเป็นน้องชายคนเดียวนะแถมพ่อก็สอนให้เราสองคนรักกันไม่ใช่หรอพี่เป็นพี่ผมพี่ก็ต้องรักผมดิขนาดผมเป็นน้องพี่ผมยังรักพี่เลย
เฮ้ยแกรักฉันแค่ตอนจะหลอกใช้นี่แหละน่ะ
อืมพ่อดูพี่ไม้ดิพี่ไม้ไม่ทำกับข้าวให้ผมอ่ะ
เฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวพ่อไปทำให้กินเองก็ได้
ฮะจริงเหรอครับพ่อ
เออไม่ต้องเลยแกก็รู้ว่าพ่อไม่สบายอยู่เดี๋ยวฉันไปทำให้ก็ได้
เออ <laughs> ขอบใจนะครับพี่ไม้
แกนี่มันจริงๆเลยนะว่าแต่ไปไหนมาวะทำไมกลับบ้านเวลานี้เนี่ย
เออ ความลับนะพี่
ฮะความลับอะไรของแก
เล่าให้ฟังก็ได้พอดีไปยืนล้อผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะอยู่โรงเรียนตรงข้ามโคตรน่ารักเลย
เอ้ยนึกว่าอะไรไปนั่งรอหญิงนี่เอง
แต่ว่าคนเนี้ยน่ารักจริงๆนะถ้าผมเจอเธออีกครั้งอ่ะผมจะขอเบอร์เธอให้ได้
<laughs> ระวังจะแห้วแล้วกันแกถ้างั้นเดี๋ยวฉันไม่ทำน้ำใบบัวบกรอให้แกไว้เลยแล้วกัน
เฮ้ยไม่ต้องเลย
เดี๋ยวแกก็ได้กินหน้า
เอ้ยไม่ได้กินหรอกไม่มีทางโอ้ย
<laughs> เออหน้า